นี่นะครับฝนตกลมแรงมากเลยนะครับ ตอนนี้บนดอยนะครับ นี่นะครับ ฝนตกหนักมากเลยนะครับวันนี้ ตอนนี้ประมาณสี่โมงกว่าห้าโมงแล้วนะครับ อันนี้ที่บ้านหนองผาตั้งนะครับ ดูนะครับใครที่อยู่ข้างล่างอยู่แถวปังหัดอยู่เวียงแก่นนะครับ ระวังน้ำป่า น้ำท่วมด้วยนะครับ วันนี้ฝนตกหนักจริงๆนะครับ ดูนะครับไหลมาจากทุกสารทิศเลยนะครับ นี่ ใครที่อยู่ข้างล่างนะครับก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ตอนนี้น้ำป่าจากบนดอยไหลแรงมากเลยนะครับ เพราะว่าฝนตกหนักมากเลย นี่นะครับ แถวแถวปังหัดก็ระวังด้วยนะครับ อืม
ถ่ายวิดีโอ
ไม่มีไม่มีเน็ตหรอก ไฟดับแล้ว
บ้านพี่กูเนี่ยอันนี้โอ้โห
นี่นะครับ อันนี้ น้ำป่าซัดเข้าบ้านแล้วนะครับนี่ มีแต่ขี้โคลนนะครับ นี่ นี่นะครับ ไหลเข้าบ้านแล้วก็ตอนนี้ฝนก็เล็กลงแล้วนะครับแต่ว่าที่บ้านมีได้รับความเสียหายนะครับน้ำกัดเซาะดินแตกแล้วนะครับ ดินแยก แยกลอยกันแล้วนะครับเป็นหลุมแล้วนะครับนี่หลุมใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้เป็นหลุมนะครับน่ากลัวมากเลย นี่นะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็จากบ้านหนองขึ้นผาตั้งนี่ขึ้นไม่ได้แล้วนะครับถนนถูกตัดขาดแล้วนะครับตรงห้วยนะครับ ดูนะครับ มันมีดินโคลนแล้วก็หินมาถมไว้ที่ถนนนะครับ รถไม่สามารถผ่านไปได้แล้วนะครับ ใครที่อยู่เวียงแก่นนะครับหรือว่าปังหัดก็ระวังน้ำป่าด้วยนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็จากบ้านหนองขึ้นผาตั้งนี่ ไปไม่ได้แล้วนะครับ